ศูนย์การค้า The Emporium และ The EmQuartier ศูนย์การค้าระดับโลกของไทยยกระดับมาตรฐานดูแลสุขอนามัยในระดับสูง เปิดตัวนวัตกรรมล่าสุด M Auto Sanitizing Gate ครั้งแรกในเมืองไทยกับอุโมงค์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา ด้วยการพ่นน้ำยาในอนุภาคที่เล็กเพียง สาม ไมครอน ร่วมกับน้ำยาฆ่าเชื้อโรคสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ที่เข้ามาใช้บริการของทั้งสองศูนย์การค้าทุกวัน ระหว่าง สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ในมุมมองของลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเขาใส่ใจนะครับใส่ใจถึงสุขภาพถึงโรคระบาดณวันนี้ที่ที่มีที่ทุกประเทศทุกบ้านต้องเผชิญอยู่เนี่ยถือว่าเขาใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ครับก็ช่วยให้คนที่มาใช้บริการเนี่ยรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นนะครับผมว่าโอเคมีเครื่องนี้คอยช่วยในในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วแถมยังไม่พอเข้ามาอีกก็ยังมีแอลกอฮอล์ให้อีกคือเหมือนคอยเสริมเติมให้ให้เรารู้สึกว่ามีการเข้ามาใช้บริการได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ศูนย์การค้า The Emporium และ The EmQuartier ยังเพิ่มมาตรการป้องกันเชื้อโรคระบาดที่เข้มข้นทั้งในส่วนร้านค้า คู่ค้า พนักงานและลูกค้า นำเครื่องเทอร์โมสแกนและเครื่องวัดอุณหภูมิมาใช้ทุกวัน เพิ่มเครื่องพ่นเจลล้างมือแบบอัตโนมัติ เพิ่มจำนวนการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในศูนย์เป็นต้น สร้างความมั่นใจปลอดภัยให้กับผู้บริโภคที่เข้ามาใช้บริการ ศูนย์การค้า The Emporium และ The EmQuartier